สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ปีนี้ผ่านมาปลายมกราคมแล้ว ยังพอจะพูดถึงขึ้นต้นปีใหม่ได้นะคะ เคยได้ยินคำสอนของคุณพ่อท่านหนึ่ง เกี่ยวกับการคบหาสมาคมกับใคร ท่านสอนว่า การคบใครอย่าคาดหวัง ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็จากกันไป สังเกตไหม ขึ้นปีใหม่ทีไรจะมีเพื่อนเราอยู่สองประเภท ไม่หายไปตามปีพ.ศ.ก็ยังอยู่ให้คบหาสมาคมกันต่อไป ท่านเตือนว่าการคบคนที่เป็นมงคลแก่ชีวิต เหมือนได้สร้างความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตน ชีวิตย่อมได้รับความสุขอย่างแท้จริง แต่สำหรับบางคนดูจะสร้างความสุขให้แก่ชีวิตด้วยการสะสมต้นไม้ที่เรียกว่าต้นไม้มงคล ซึ่งมีหลายชนิดหลากหลายรูปแบบ บางคนยังบอกว่าต้นไม้คือชีวิต ยิ่งเป็นไม้มงคล ก็จะช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตอีกด้วย เชื่อกันแต่โบราณว่า ต้นไม้มงคลจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ตนและครอบครัว ใครปลูกต้นไม้มงคลรอบบ้าน ก็เหมือนมีสิ่งดีงามอยู่รอบตัว จะส่งผลให้จิตใจดี มีสุขภาพกายใจแข็งแรง คนอยู่ร่วมกันก็มีความสุข จึงนิยมปลูกต้นไม้มงคลกันเป็นส่วนมาก ที่นิยมปลูกไม่แพ้ไม้มงคลพันธุ์อื่นคือโกสน เพราะโกสนได้ชื่อว่าราชาแห่งพันธุ์ไม้ใบ โดยเฉพาะพันธุ์ที่ให้ความหมายของโกสนที่ได้ชื่อว่าโกสนตรีเพชร ลักษณะใบจะเป็นแฉกๆ สีสันของใบสวยๆแบบนี้ บางชนิดก็หายากค่ะ วันนี้ดีใจที่ได้เจอโกสน สีสันใบสวยหลายชนิด ที่บ้านคุณพ่อประพันธ์ คุณแม่อารี คุณแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าของบ้านผู้อารีสมชื่อ และยังใจดีอีกด้วยค่ะ และที่บ้านหลังนี้ ยังได้เจอพืชผักต้นอวบๆสวยๆอีกมากมายหลายชนิดในสวน เคยเห็นไหมคะ ต้นดอกทานตะวันที่ต้นอวบใหญ่โต จนอยากเห็นดอกสีสันสดใสเร็วๆจัง ดอกจะเบ่งบานใหญ่โตน่าตื่นเต้นขนาดไหน แค่ต้นยังใหญ่โตปานชะนี้ แล้วดอกจะใหญ่โตสีสันสวยงามเพียงใด น่าตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ รอชมในคลิปต่อไปนะคะ ขอวกกลับมาคุยเรื่องโกสนต่อค่ะ โกสนมีมากมายหลายชนิด โกสนบางชนิดก็หายาก นิยมปลูกซื้อขายกันมีหลายสายพันธุ์ที่มีคนขยายพันธุ์แล้ว ตั้งชื่อแตกต่างกันไปตามสีสันของใบ ดังนี้ค่ะ โกสนมีถิ่นกำเนิดทางตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิก สันนิษฐานว่ามีผู้นำเข้ามาปลูกเลี้ยงในประเทศไทยเมื่อประมาณ100 กว่าปีมาแล้ว เป็นต้นไม้ปลูกคู่บ้านคู่เมืองในสมัยรัชกาลที่ 5 ทรงนำเข้ามาปลูกไว้ในพระราชวังบ้านขุนนางวัดหลวง เพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา โกสนมีสรรพคุณทางยาอีกด้วย แก้ร้อนใน แก้โรคระบบทางเดินปัสสาวะผิดปกติ โดยใช้ใบสด 10-15 ใบ นำมาโขลกให้ละเอียด อาจจะผสมเหล้าโรงเล็กน้อย แล้วใช้พอกและทาบริเวณท้องเด็ก โกสนยังกินเป็นอาหารได้อีกด้วย โดยเฉพาะยอดอ่อน จะกินดิบหรือกินสุกก็ได้ หากจะกินดิบก็ต้องล้างยางออกก่อน ถ้าจะกินสุกก็นำมาลวกหรือต้มแกล้มกับน้ำพริก หรือทำเมนูผัดกะเพรา ชุบแป้งทอดผัดไข่แกงอ่อมแกงแค ลำแต่แต่เนอ มีผู้บอกว่า โกสนที่อร่อยจะเป็นพันธุ์ใบใหญ่ๆ ถ้าพวกใบเล็กยาวๆว่ากันว่าจะฝาดกว่า ใครอยากชิมลิ้มรสแบบไหน เชิญตามสะดวกได้เลยจ้า ต้นโกสนปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงาม ยังดูดมลพิษในอากาศให้เราได้อีกด้วย คำว่าโกสนเพี้ยนมาจากคำว่าโกรตนหรือโครเทนในภาษาอังกฤษ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลที่เป็นแบบนี้ เพราะชื่อนี้ไปพ้องกับคำว่ากุศล จึงเชื่อกันว่า บ้านใดปลูกต้นโกสนไว้ประจำบ้าน จะทำให้มีบุญบารมี และยังมีความเชื่ออีกว่า สามารถช่วยคุ้มครองให้มีความร่มเย็นเป็นสุข เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านและผู้อาศัย ตำแหน่งที่ควรปลูกต้นโกสน ควรปลูกไว้ทางทิศตะวันออก และถ้าปลูกวันอังคารก็จะได้กุศลแรงดียิ่งขึ้น ตามความเชื่อมาแต่โบราณกาลเป็นไปด้วยประการฉะนี้แล ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบคลิป และกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เชิญติดตามรับชมคลิป ต้นไม้มงคลในชุดต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขโดยทั่วกันค่ะ